สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเขียนชื่อน้องปลื้มกันนะคะ เราจะเขียนให้ดูนะคะ
เดี๋ยวน้องปลื้มเขาจะมาเขียนชื่อตัวเองให้ดูนะคะ อนุบาล2นะคะ หัดเขียนชื่อตัวเอง เย้ อ่านว่าอะไรคะ
Nongplerm มีคิดสมา
น้องปลื้มมีคิดสมาย น้องปลื้มสมาย <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปนอนกันดีกว่า
ดูนะคะเพื่อนๆ
อุ้ย อันไหนลบกระดานยังไงคะ เป็นกระดานจอ LCD นะคะ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์
อย่า
กดแชร์ กด subscribe ให้น้องปลื้มด้วยนะคะ
ที่ช่อง
มีคิดสมา
ที่ช่องไหนคะ
Nongplerm Smile แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้น้องปลื้มด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ